เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับ 5 ข้อน่ารู้ก่อน Slayer เข้านั่นเองนะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจว่าจะเติมเงินเพื่อเอาอาชีพ Slayer มาดีไหม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปลุยกันเลยครับผม เรื่องที่ 1 Slayer ได้มายังไงนะครับ Slayer เนี่ยจะเป็นตู้ Collaboration กับ Ragnarok M นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีตู้กลางมาให้เพื่อนๆได้เปิดกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดครบ 10 ครั้งแล้ว เพื่อนๆจะได้ตัว quest ที่สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพ Slayer ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะเป็น Slayer เนี่ยคือเราจะต้องเสีย Big Cat Coin 300 Big Cat Coin นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ในตู้นี้ก็ยังมีของมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหมวกหางหลังต่างๆนะครับผม และถ้าเกิดสะสมครบหมดเนี่ยก็จะได้น้องมังกรไปครอบครองด้วยนั่นเองนะครับผม เมื่อเพื่อนๆเก็บ job ของ Slayer ภายในระยะเวลาของกิจกรรมที่กำหนดถึงคลาส 4 นะครับ เพื่อนๆจะได้ชุดของ Slayer ที่ปลดล็อก ATK และ MATK 1%ด้วยนะครับ ก็เป็นชุด original ของ Slayer เลยทีเดียว ถัดไปนะครับจะพูดถึง skill ของ Slayer ที่แตกต่างจาก Wizard มันน่าเล่นกว่า Wizard ยังไง ไปดูกันเลยครับผม Black Magic เป็น skill Passive ที่โกงที่สุดของ Slayer เลยก็ว่าได้ เพราะว่า Passive ตัวนี้ทุกๆ 1,000 M Attack ของ Slayer จะเพิ่ม M Pen 2%และถ้าเกิดว่าอัพ rune นะครับ ทุกๆ 1,000 MATK เราจะได้ Ignore M Def 1%ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง M Attack เยอะคุณก็จะยิ่งมี M Pen เยอะ แล้วก็ Ignore M Def เยอะนั่นเองครับผม Magic Compound เป็น skill ของ Slayer ที่สามารถนำ skill Slayer 2 skill มาผสมผสานกันได้ทั้งหมด 5 รูปแบบ และมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิด skill นี้ cooldown อยู่ จะไม่สามารถเปลี่ยน Magic Compound ได้ ไปดูกันครับว่า 5 skill นั้นมีอะไรบ้างครับผม เป็น skill ที่ผสมผสานระหว่าง Summon Jellyfish และ Magic Wind สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์พื้นที่เป็นธาตุน้ำและธาตุลมนั่นเองครับ combo ของ Array of Lightning และ Dragon Rape เป็นการสร้างความเสียหายเวทมนต์ลงไปที่พื้นที่ที่กำหนดเป็นธาตุไฟและธาตุลม และยังสร้างความเสียหายต่อเนื่องอีก 20%เป็นเวลา 5 วินาที และมีโอกาส Fire Pillar ด้วยนะครับผม Laguna Blade และ Lightning Strike เป็นการสร้างความเสียหายเวทมนต์แบบชิ่งไปที่เป้าหมายสูงสุด 6 เป้าหมาย ทุกครั้งที่ชิ่งจะลด damage ลง Anti Magic และ Air Spirit เป็นการใบ้เวทมนต์ของเป้าหมายรอบๆ และทำการแช่แข็งเป้าหมาย หากเป้าหมายทำการต้านแช่แข็งจะโดน damage ธาตุน้ำแทน Burrow และ White Barrier เป็นการ combo ที่ blink เข้าไปข้างหน้า และสร้าง White Barrier ให้กับตัวเอง เพื่อที่จะไม่โดน damage อะไรเลยนอกจากธาตุวิญญาณ Heavy Slave เป็น skill ที่ Slayer จะทำการล็อกเป้าหมาย 1 เป้าหมายและร่ายบอลเวทเป็นเวลา 5 วินาที ในขณะที่ร่ายตัว Slayer ก็จะไม่ถูกขัดร่ายอีกด้วย และสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ True Damage หากร่ายเสร็จแล้วเป้าหมายตาย ตัว skill ก็จะ reset cooldown ทันที แต่หากไม่ตายตัว Slayer เขาจะตายเอง Power of Golden เป็นการอมตะตัวเองเป็นเวลา 8 วินาที และเพิ่ม M-Pen แบบมหาศาล ถ้ามี rune ยิ่งเลือดน้อยยิ่งได้ M-Pen เยอะ แต่หลังจากจบ 8 วิตัวเองก็จะติด stun เป็นเวลา 5 วินาที และนี่คือของสวมใส่ที่ Slayer สามารถที่จะสวมใส่ได้นั่นเองนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกของตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของสายเวทที่มีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นของที่ทางเกมเขาแนะนำมาอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นของเดิมเลยนะครับ มีชิ้นเดียวที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวอาวุธนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของ Slayer โดยเฉพาะนะ ความสามารถก็จะคล้ายๆคาถาออกกับคาถาวิซาดี้รวมกันนะครับ ก็ถือว่าโหดมากๆ ถ้าเกิดใครที่เล่นจอมเวทอยู่แล้วเนี่ย เปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวก็เล่นได้เลยครับผม และสุดท้ายนะครับสิ่งที่พิเศษสุดๆของ Slayer คือ Slayer สามารถใส่ rune Rebirth ของ Novice ได้นะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ย combo กับ skill ต่างๆ ได้ อย่างเช่น skill ที่ตัวเองจะต้องตายเนี่ยก็ combo กับตัว Rebirth ของ Novice ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับ เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Slayer ครับผมนะเท่าที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่ามีความแตกต่างหรือว่าเก่งหรือว่าพิเศษยังไงบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมหรือใครมี combo เด็ดๆของ Slayer กับการ์ดใบไหน หรือว่ากับอาชีพไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามาอ่านศึกษากันต่อนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการประกอบการตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะเติมดีไหมถ้าอาชีพนี้เข้ามาเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้ถ้ามันเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำไกด์แบบละเอียดให้อีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะ boost damage จากตัวนี้ยังไงนะครับโอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ